อยู่เฉยโอเค Are you ready? มา มานั่งตรงนี้ Come here โจนัส come here come here. Sit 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 down down down. ไปไหน This way. Come here come here โจนัส come here. Sit sit down. Come here come here. Sit sit. Move near mommy near mommy. Good. <laughs> อย่างนั้นแหละ เออ อย่างนั้นแหละ นอนตลกนะตาเออ Stay stay. โจนัส sit. Good boy. มาละ วันเวลาที่ผ่านไป ความรักเราช่างสุขเกินกว่าสิ่งไหน วันเวลาได้เปลี่ยนไป ใจของคนก็เปลี่ยนผัน ตามกาล เวลา มันน่าจะเหลือแค่เพียงความหลัง ความรักเราในวัน เก่า โอ้ขอโทษหลับเลยทีนี้ ว้ายให้ฟังให้หลับเลยครับผม ให้ฟังก็คือหลับเลยครับผม มันเป็นยังไงเราลูก ฮะมันเป็นหมายังไง อืม อืม นอนสนุกมันตา